เออ ไอ้นี่ แป๊บนึงตะกี้เพลงอะไร
สมองอ่ะ
I don't
I
ตึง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 
คน
โบเมลดา ยินดีต้อนรับสู่เรื่องฮอบบิท
แหวนอยู่ไหน
โบสูงเท่าไหร่
176 ค่ะ
ช่วงที่เป็นเด็กๆเนี่ยหนูทำยังไงถึงได้
อะไรวะ
เอาจริงๆภูมิใจในตัวโบว่ะ
เฮ้ยดี
อันนี้พูดนะ
เฮ้ยคนน่ารักมาก
เอกที่น่ารักมาก
จริงน่ารักมาก
อันนี้เกิดนิดนึงไอ้นี่ผิวดีมาก
เออใช่เขาเรียกว่า glow กระจ่างใสอ่ะ
ขายขำตลอดลูกสาว
นี่ทูคุณโบนะจ๊ะ น่ารัก อันนี้คือไม่มีแป้ง
อันนี้มีแป้งจะเป็นโฮลวีต
เป็นโฮลวีต อันนี้เป็นมัทฉะ คนขายนะคะนี่น่ารัก ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ขอบคุณค่ะ อันนี้คือของคนนี้ค่ะ ก็ตามตัวนะคะ เพราะมีหมีด้วย
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีใหม่ครับค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ Now and Never นะคะ พี่นาวส่งชุดมาให้เด้อ นี่อู้ ก็มีเสื้อ น่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตแหละ รอชมเลยครับ ขอบคุณครับ
พี่สาวซื้ออะไรเนี่ย
มาซื้อมาตุนครีมทาหน้า
ว้าว
พอใช้ที่บ้านหมดแล้ว พรไวท์บิวตี้นะคะ
ใช้ดีนะเนี่ย
ปังใช้ดีจริง
นี่
มีเซรั่มเบิร์สมีต่างๆ มีของพี่ลีเดียด้วย นี่มีหมดเลยฮะ
เอาจัดสิเราอะไร อุ้ยมีโปรด้วยเหรอ ซื้อคู่ถูกกว่า บ้าไปแล้ว
เนี่ยคู่นี้เลย หยิบ ไม่รอ